โยโยโย 11 โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 3 ทุ่มตรงลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ฟูแล่มเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับฟูแล่ม 22 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไบรตันมา 3-1 มาโกซินวายังหมดสิทธิ์ใช้งานโจคิมแอนเดอร์เซนกับแฮร์ริสันรีดที่ดันไปเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับ ตัวหลักประตูเป็นแบรนด์เลโน่ครับ เกมรับเป็นดียอฟกับบาสซี่เหมือนเดิม ตรงกลางก็ซันเดอร์เบอร์เกแอนเดสเปเรรา แนวรุกเอมิลสมิธโรอเล็กซ์อีโบบี้กองหน้าเนี่ยราอูคิมิเนสน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ของโรดิโกมูนิสนะครับในขณะที่อาร์เซนอล 28 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 2 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะแมนยูไนเต็ดมา 2-0 ครับ มิเกลอาร์เตต้ายังขาดเบนไวท์คาลาฟิออรี่กับโทมิยาสึดังนั้นเนี่ยประตูจะเป็นดาบิดรายานะครับ ทีนี้แบ็คขวาเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าเป็นทิมเบอร์ทางซ้ายก็เป็นซินเชนโก้นะครับ หรือไม่อีก choice ก็ต้องถอยทางด้านของปาเตมาเล่นแบ็คขวานะครับ คู่เซนเตอร์แบ็คอาจจะลุ้นได้กาเบรียลกลับมายืนกับซาลีบานะครับ ตรงกลางมาติโนเดกาดดีแคนไรท์ลงแน่ๆ แนวรุกบุกโยซาก้าคายฮาแวร์ดทีนี้ทางซ้ายต้องดูว่าจะเป็นมาตินาลี่หรือว่าทรอสซานะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟูลแลมไม่แพ้อาร์เซนอลเลยนะครับ ในบ้านชนะ 2-1 เกมเยือนก็เสมอ 2-2 ก่อนเกม เขามองอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อนะครับ แม่ดูแล้วคือง่ายๆว่าฟูลแลมอาจจะมาดีก็จริงในเกมกับไบรตันนะครับ แต่พี่เจนมองว่าชั่วโมงนี้อาร์เซนอลก็หยุดยากจริงนะครับ นี่ชนะมา 4 นัดติดต่อกันทุกรายการรวมทุกรายการนะครับ เกมรุกคือตั้งแต่เอาง่ายๆมาตินโอเดกาดกลับมานี่เกมอาร์เซนอลไหลลื่นขึ้นเหมือนเดิมครับ แถมมีทีเด็ดจากลูกเตะมุมอีก เกมแบบนี้วัดใจอาร์เซนอลดีกว่าครับ มาเยือนก็จริง แต่เหนือกว่าเยอะนะครับ จะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับ ให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย